ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างๆห้อง ผมกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมา เห็นผู้ชายใส่ชุดสีดำนั่งยองๆอยู่บนหน้าอก คือตอนนั้นผมไม่ไหวแล้ว น้ำตาไหล สวดมนต์ผิดๆถูกๆขอร้องให้เขาไป จากนั้นที่เตียงข้างๆมันก็มีเสียงดังเหมือนคนล้มตัวลงนอน แต่ความอยากรู้อยากเห็น จนผมอดใจไม่ไหว ก็เลยค่อยๆโผล่หน้าออกไปนอกผ้าห่ม เพื่อจะมองดูสิ่งที่อยู่ข้างๆพอหันไปมอง คือผู้ชายคนเดิม ผมตกใจสะดุ้งเกือบตกเตียงเพราะมันนอนจ้องมาที่ผม แล้วมันก็ค่อยๆหลับตาและพลิกตัวไปอีกข้าง ผมพยายามไม่มอง คลุมโปงอยู่ในผ้าแบบนั้น เสียงผู้ชายผี ร้องไห้ดังออกมาจากเตียงข้างๆปนกับเสียงหมาหอนด้านนอกที่ดังละงม ความกลัวมันวิ่งเต็มร่างกายผม จนผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมง